ต้องบอกเลยนะครับว่า หวานหอมแล้วก็อร่อยมากๆนะครับ เนื้อเนี่ยมันจะหนึบๆแต่ไม่ได้หนึบมากนะครับ ลักษณะมันจะเป็นแบบ คล้ายๆกับเวลาเรากินมันหวานญี่ปุ่นนะครับ สวัสดีครับ ไปคุ้งกลับมาแล้วครับในครัวบ้านสวนทวี Channel ก่อนที่เพื่อนๆนะครับจะไปดูสูตรแล้วก็วิธีทำนะครับรบกวนเพื่อนๆนะครับช่วยกดติดตามทาง Facebook แล้วก็ทาง YouTube นะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆที่ผมจะนำมามอบให้เพื่อนๆในทุกวันพุธศุกร์เสาร์แล้วก็อาทิตย์นะครับแล้วก็ฝากเพื่อนๆนะครับช่วยคอมเมนต์บอกกันด้านล่างนะครับว่าคลิปหน้าอยากให้ผมทำเมนูอะไร หรือว่าอยากให้ผมบอกเทคนิคในการเข้าครัวอะไรนะครับสำหรับสูตรแบบละเอียดนะครับผมจะใส่ไว้ให้ที่ด้านล่างคลิปนะครับหรือว่าในคำอธิบายใต้คลิปนะครับหรือว่าในคำอธิบายของคลิปนะครับก็สามารถกดเข้าไปดูได้นะครับหรือหากเพื่อนๆนะครับค้นหาสูตรอาหารไม่เจอจริงๆนะครับหรือว่าอยากสอบถามปัญหาต่างๆเกี่ยวกับการเข้าครัวนะครับก็สามารถเข้ามาได้ที่เพจ Facebook นะครับครัวบ้านสวนทวีแล้วก็ inbox เข้ามาหาผมได้โดยตรงนะครับเดี๋ยวผมจะตอบให้ทุกคำถามนะครับ เดี๋ยวเราไปดูที่การทำกัน ไปดูกันเลย ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มทำเลยครับ อันนี้ต้องบอกว่าง่ายมากๆนะครับ ส่วนประกอบสำคัญก็คือตัวนี้เลยคือสาเกนะครับ วันนี้ผมใช้เป็นสาเก พันธุ์ข้าวเหนียวนะครับ สาเกมันจะมี2พันธุ์คือพันธุ์ข้าวเหนียวกับพันธุ์ข้าวเจ้านะครับ พันธุ์ข้าวเหนียวคือเนื้อมันจะ หนึบๆนะครับ ส่วนพันธุ์ข้าวเจ้าเนี่ยเนื้อมันจะแบบร่วนๆเหมือนข้าวอย่างเงี้ยครับเขาเลยเรียกพันธุ์ข้าวเหนียวกับพันธุ์ข้าวเจ้า อันนี้เนี่ยเป็น สาเกที่ผมปลูกไว้ที่บ้านสวนผมเองนะครับนะนี่พอดีเห็นไหมเก็บมาแล้วมันร่วงนะครับ ต้นมันจะสูงมากๆ แล้วก็มันก็เลยร่วง ก็เลือกที่มันแก่ๆนะครับก็มาหั่นเนี่ยทิ้งไปเลย มันจะมี ยางนะครับ ก็ ไม่เป็นไรแล้วก็จากนั้นก็ผ่าเลย คือหมายถึงว่านำมาปลอกนะครับ จากนั้นก็ปอกนะครับ ก็คือปอกให้มันลึกนิดนึงก็ไม่เป็นไรนะครับ อันนี้เนี่ยจริงๆมันค่อนข้างที่จะแก่มากๆนะครับ เพราะว่า เนื้อมันจะเริ่มแบบนิ่มๆละ ส่วนที่มันไม่ดีเดี๋ยวผมก็จะ ทิ้งไปนะครับ ตัดทิ้งไปเลย เวลาเลือกซื้อนะครับ ก็ถ้าเจอแบบนี้ก็พยายามอย่าไปเอามา แต่พอดีนี้เนี่ยต้องบอกว่าพอดีผมเก็บที่สวนนะครับ ก็เลยเสียดายไม่อยากทิ้งนะครับ แล้วก็ปอก เปลือกทิ้งไปนะครับ แล้วก็วันนี้เนี่ย ต้องบอกเลยว่าผมจะมีวิธีลัดนะครับ ในการทำสาเกเชื่อมยังไงนะครับ ให้ รวดเร็วนะครับ แล้วก็อร่อยนะครับ ใครจะนำไปทำขายเนี่ยใช้สูตรนี้ได้เลยนะครับ เพราะว่า เป็นสูตรลัดนะครับ แล้วก็ เป็นสูตรของที่บ้านผมเองนะครับ ซึ่ง หลายๆคนก็เขาก็ไม่ค่อยทำแบบนี้กันนะครับ พอได้แบบนี้ของผมก็จะตัด ส่วนที่มัน ไม่สวยนะครับทิ้งไปเลย ไส้มันก็ ตัดทิ้งนะครับ บางคนเขาก็จะไม่ตัดทิ้งก็ได้นะครับแต่พอดี ของผมอะมันดำละก็เลย เดี๋ยวจะตัดทิ้งลงไปเลยนะครับ สังเกตว่าตัว สาเกข้าวเหนียวนะครับ มันจะค่อนข้างที่จะเหนียวมากๆนะครับ แล้วผมก็จะหั่นเป็นชิ้นๆนะครับ จะหั่นชิ้นแบบไหนก็ได้นะครับแล้วแต่ความชอบนะครับผมก็จะหั่นประมาณนี้ ชิ้นใหญ่นิดนึงนะครับคล้ายๆกับฟักนะครับ จากนั้นก็ให้เตรียมน้ำเปล่านะครับกับน้ำมะนาว ใส่ผสม รวมกันเลยนะครับแล้วก็ นำสาเกนะครับลงไปแช่ เพื่อที่จะได้ไม่ดำนะครับ บางคนเขาก็จะหั่นชิ้นเล็กกว่านี้นะครับเพราะว่า มันจะได้เชื่อมแล้วก็สุกง่ายนะครับแต่ของผมเนี่ย ชอบหั่นชิ้นใหญ่นิดหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวไปเชื่อมนะครับ เชื่อมเสร็จออกมามันจะหนึกหนึบหนึบหนึบนะครับอร่อยมากๆเวลาทำก็ระวังนิดหน่อยนะครับมัน จะมีแบบยางๆนะครับ แต่ว่ายางตัว สาเกเนี่ยไม่ได้ล้างออกยากมากนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราก็ แช่ตัวสาเกไว้นะครับสัก แป๊บหนึ่งนะครับ 2-3 นาทีนะครับระหว่างนี้เราก็ไปเตรียมน้ำปูนใสนะครับนี่สังเกตเห็นไหมครับว่าพอมันโดนน้ำมะนาวปุ๊บนะครับสีมันจะขาวสวยมากๆนะครับ ถ้าเราไม่แช่ตัวน้ำ มะนาวเนี่ย พอทิ้งไว้ปุ๊บนะครับ มันจะเริ่มดำนะครับ เพราะว่ามันมียางนะครับเราก็เอามาแช่น้ำมะนาวนะครับเห็นไหม สังเกตได้เลยว่าสีมันจะขาวสวยมากแล้วก็เดี๋ยวพออย่างเงี้ยพอเราเชื่อมออกมานะครับสีมันจะสวยออกมาเหลืองๆนะครับน่ากินมาก ก็ให้เราเตรียมน้ำปูนใสนะครับอันนี้ผมจะเตรียมใส่โหลไว้แบบนี้นะครับเห็นไหมสังเกตว่าด้านล่างมันจะมีปูนแดงนะครับตกตะกอนอยู่ให้เราใช้ น้ำด้านบนนะครับวิธีทำน้ำปูนใสนะครับก็คือนำปูนแดงนะครับผสมน้ำนะครับ ประมาณปูนแดง1ส่วนนะครับแล้วก็น้ำเปล่านะครับประมาณ2ส่วนแล้วก็ผสมให้เข้ากันแล้วก็ทิ้งให้มันตกตะกอนนะครับ จากนั้นก็ ผมจะใช้น้ำปูนใสนะครับ นี่ก็ใช้เยอะนิดนึงนะครับ จากนั้นก็นำ ตัวสาเกนะครับ ไม่ต้องล้างทำอะไรครับใส่ลงไปแช่ในน้ำปูนใสนะครับ วิธีนี้เนี่ยจะทำให้ตัว สาเกของเรานะครับเวลาเชื่อมออกมานะครับ จะไม่เละนะครับแล้วก็ จะมีความหนึบนะครับอร่อยมากๆนะครับ เห็นไหม พอใส่ไปแล้วมันจะเป็นสีเหลืองๆนะครับเดี๋ยวเชื่อมมามันจะสวยมากๆนะครับ แล้วก็เคล็ดลับของที่บ้านผมอีกอันหนึ่งครับ ก็คือให้ผสมน้ำเย็นลงไปด้วยนะครับ เพื่อให้ ตัว สาเกของเราเนี่ยมันจะมีความหนึบนะครับ ยิ่งกว่าเดิมนะครับแล้วก็แช่ไว้สักครู่นะครับ ประมาณ 10-15 นาทีนะครับ ระหว่างนี้นะครับ ก็ให้เรา ไปตั้งซึ้งนะครับสำหรับนึ่งสาเกนะครับ ต้องบอกว่าเคล็ดลับนี้เป็นเคล็ดลับของที่บ้านผมเองนะครับ ไม่มีที่ไหนทำแบบนี้นะครับ การนึ่งเนี่ยจะทำให้ ตัว สาเกสุกง่ายนะครับ แล้วก็ ล่นระยะเวลาในการเคี่ยวลงไปเยอะเลยนะครับ หลังจากแช่น้ำปูนใสนะครับ จน ตัว สาเกเริ่มแข็งตัวนะครับ สังเกตได้ว่า เวลาเราจะจิ้มนะครับ มันจะแข็งขึ้นเยอะนะครับ นั่นคือมันรัดตัวแล้ว เราก็นำสาเกลงไปนึ่งนะครับ นี่ก็ นึ่งให้มันสุกนะครับ สำหรับ จะรู้ได้ไงว่ามันสุกก็คือให้เรา ลอง เอาส้อมมาจิ้มดูนะครับ มันจะคล้ายๆมันฝรั่งนะครับ แล้วมันก็จะใสขึ้นนะครับ แล้วก็ทั้งนี้เนี่ยมันก็ต้องขึ้นอยู่กับขนาดด้วยนะครับ ว่า ขนาดมันเล็กหรือใหญ่นะครับ เดี๋ยวนี้ผมจะนึ่งใช้เวลาประมาณ 10 นาทีนะครับ หลังจากที่นึ่งสาเกนะครับ ระหว่างนั้นเราก็มาเคี่ยวน้ำตาลนะครับ อันนี้เนี่ยผมใช้ตัวน้ำตาลทรายนะครับ6ขีดนะครับ แล้วก็ใส่น้ำลงไปนะครับ ประมาณ 400 มิลลิลิตรนะครับ แล้วก็เทคนิคนะครับก็คือ ยังไม่ต้องคนนะครับ รอให้น้ำตาลมันค่อยๆละลายตัวเองนะครับ ถ้าเราคนนะครับ บางทีตัวน้ำตาลเนี่ย มันอาจจะเป็นก้อนได้นะครับ เวลาที่เราเชื่อมนะครับ ดังนั้นเนี่ยรอให้มันละลายแป๊บนึงไม่ต้องกลัวว่ามันจะไหม้นะครับ เพราะว่าส่วนหนึ่งคือผมใช้กระทะทองนะครับ กระทะทองเนี่ยเวลานำทำขนมไทยต่างๆนะครับ มันจะ ไหม้ค่อนข้างยากนะครับ สำหรับใครที่ไม่มีกระทะทองก็ใช้กระทะทั่วไปได้เลยนะครับ พอ เราปล่อยให้น้ำตาลมัน เดือดแบบนี้นะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็ปรับให้มันเป็นไฟกลางๆนะครับ ให้มัน ค่อยๆเดือดนะครับ ระหว่างนี้นะครับ ก็ตัว สาเกนะครับ ที่เรานึ่งไว้แล้วนะครับ สุกดีแล้ว เดี๋ยวเราจะ นำมาใส่ในตัวน้ำเชื่อมที่เราทำไว้ได้เลยนะครับ ครับ สำหรับใครทำแรกๆก็ลองเช็คดูนะครับ มันจะแบบ ลักษณะคล้ายๆมันนะครับ หรือว่า มันต้มสุกแล้วนั่นเอง มันก็จะคือลักษณะคล้ายๆกัน แต่ว่าเนื้อเนี่ยมันจะเหนียวหนึบกว่านะครับ นี่ก็ใส่ลงไปเลยนะครับ แล้วเราก็ เชื่อมมันไปเรื่อยๆนะครับ ต้องใช้เวลานิดนึงนะครับ อย่างน้อยเนี่ย ประมาณสัก ครึ่งชั่วโมงนะครับ ที่เราต้องใส่ไปตอนนี้นะครับ เพราะว่า ตัว สาเกนะครับ มันจะได้ดูดน้ำเชื่อมเข้าไปถึงแกนกลางด้วยนะครับ ถ้าเรา เคี่ยวน้ำเชื่อมให้มันเหนียวจนเกินไปนะครับ มันจะ ไม่ดูดซึมตัวน้ำตาลเข้าไปนะครับทำให้ด้านในเนี่ยไม่ฉ่ำนะครับ แล้วก็ไม่หวานนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องใส่ไปตั้งแต่ตอนนี้นะครับ แล้วก็ เชื่อมมันไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าน้ำมันจะ แห้งหรือว่างวดเลยนะครับ ระหว่างนี้เราก็ ทิ้งไว้ได้นะครับ แต่ว่าก็อย่าทิ้ง แบบว่าไปเลยนะครับ ก็คือมาคอยกลับมาคอยคนนะครับ นะ ไปเรื่อยๆนะครับแล้วเดี๋ยว เรากลับมาดูกันนะครับ นี่พอเชื่อมไปเรื่อยๆนะครับ มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับเนี่ยมันจะเริ่มเงาๆนะครับ แต่ผมต้องบอกนิดนึงว่าไอ้สำหรับไส้ในที่มันเป็นสีอย่างเงี้ย อันนี้คือไม่ต้องตกใจนะครับ เนื่องจากว่า ของผมเนี่ยเก็บมาแล้วมันแตกใช่ไหมครับทำให้ไส้มันโดนอากาศมันเลยดำนะครับ ถ้าเพื่อนๆซื้อสาเกแบบปกติมาทำนะครับ มันจะ แล้วก็ทำวิธีที่ผมบอกเนี่ย มันจะเหลืองสวยน่ากินแบบนี้เลยนะครับ แต่อันนี้คือ ของผมแบบ เก็บมาจากที่บ้านแล้วก็เสียดายไม่อยากทิ้งนะครับ ก็เลย นำมาเชื่อมนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆซื้อจากตลาดแบบว่าลูกสวยๆหรือเก็บมาสดๆใหม่ๆเนี่ยแล้วก็ไม่แตกนะครับ ยังไงก็ไส้มันจะไม่ดำอย่างนี้ต้องบอกว่าสีมันจะสวยออกมา สีเวลาเชื่อมออกมาครับมันจะสวยแบบมันเงาเหลืองเหมือนเวลาทำมันเชื่อมแบบนั้นเลยนะครับ อันนี้นะ ผมใช้เวลาเคี่ยวประมาณ10 นาทีนะครับ มันก็จะเริ่มแบบว่าเงาเงาแล้วนะครับนะค่อยๆเชื่อมแล้วมันก็มาคอยคนๆนะครับ กลับๆนะครับ ให้มันโดนน้ำตาลทั่วถึงนะครับ สีแล้วก็ความฉ่ำเนี่ยมันจะได้ สม่ำเสมอด้วยนะครับ ปกติ ตัวสาเกเนี่ยอาจจะต้องเคี่ยวนานนะครับ หลายชั่วโมงนะครับ1 ชั่วโมงครึ่งนะครับ อาจจะต้องถึงแต่ว่าวิธีที่ผมทำเนี่ยคือต้องบอกเลยว่าลดระยะเวลาไปเยอะมากๆนะครับ อันนี้นะครับหลังจากผมเคี่ยวไปได้ประมาณ 20 นาทีสังเกตว่ามันจะเริ่มแบบว่ามีความ ใสๆขึ้นแล้วนะครับ ตัวสาเกเนี่ย อันนี้ก็คือจริงๆก็ใกล้ใช้ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวรอให้มันเข้าไปด้านในอีกนิดนึงนะครับ นะแล้วก็สังเกตดูสีนะครับสีมันจะเหลืองแบบ น่ากินนะครับ รอให้มันใสทั้งหมดก่อนนะครับ ถึงจะใช้ได้นะครับ ต้องบอกว่า เร็วมากนะครับ ปกติแล้วเนี่ยต้องเคี่ยวนานกว่านี้นะครับ ก็ มากลับนะครับมาคนมันนิดนึงนะครับบางตัวมันอาจจะไม่โดนน้ำตาลเราก็คอยมาพลิกๆหน่อย แล้วก็พอมันได้ประมาณนี้พอมันได้แบบว่าประมาณนี้นะครับให้เรา เชื่อมด้วยไฟอ่อนๆอีกนะครับไปเรื่อยๆนะครับจนกว่ามันจะได้นะครับ จริงๆอ่ะถ้าเพื่อนๆนะครับหั่นชิ้นเล็กลงกว่านี้ครึ่งหนึ่งนะครับเนี่ย แค่20นาทีครับผมบอกเลยว่าใช้ได้แล้วแต่ส่วนตัวเนี่ยที่ต้องเคี่ยวนานถึง1ชั่วโมงเพราะว่าสังเกตไหมครับว่าผมหั่นชิ้นใหญ่แล้วหนาแต่ว่าการที่เราหั่นชิ้นใหญ่และหนานะครับมันจะทำให้ตัว texture เนี่ยมันต่างจากการที่เราหั่นชิ้นบางๆนะครับตัวนี้เนี่ยต้องบอกว่ามันจะเหนียวแล้วก็หนึบมากๆนะครับ แต่ว่ามันต้องแลกด้วยการเคี่ยวนานนะครับ นะ ถ้าแบบว่าใครอยากทำขายอยากเคี่ยวสั้นๆนะครับไม่ต้องใช้เวลานานก็ หั่นอีกครึ่งหนึ่งได้เลยนะครับรับรองได้ว่าเคี่ยวแป๊บเดียวนะครับประมาณ20นาที เนี่ยใช้ได้เลย ถ้าใช้วิธีการทำแบบที่ผมทำนะครับคือการนำไปนึ่งก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะ เชื่อมต่อไปอีกนิดนึงนะครับนะ ก็อันนี้นะครับหลังจากเคี่ยวจนครบเวลานะครับวันนี้ผมใช้เวลาประมาณ ครึ่งชั่วโมงนะครับ นะ ก็สังเกตดูนะครับตัว สาเกมันจะมีความใสๆแบบนี้ทั่วทั้งชิ้นก็คือใช้ได้แล้วนะครับระหว่างนั้นก็ พักทิ้งไว้ในกระทะให้มันเย็นก่อนนะครับเพื่อที่ตัว สาเกมันจะใสขึ้นนะครับแล้วก็ฉ่ำมัน วาวมากยิ่งขึ้นนะครับ นะหรือว่าถ้าใครนำไปแช่เย็นเนี่ยมันก็จะหนึบมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับ นี่เดี๋ยวผมลอง ตักชิมให้ดูนะครับ ต้องบอกว่าเนื้อเนี่ยแบบ ฉ่ำนะครับ เหลืองสวยนะครับหนึบมากๆสีมันจะแบบคล้ายๆมันหวานของแบบญี่ปุ่นเลยนะครับนะ อันนี้คือโอเคนะครับนะเดี๋ยวลองชิมรสชาติดูนะครับ ต้องบอกเลยนะครับว่า หวานหอมแล้วก็อร่อยมากๆนะครับเนื้อเนี่ยมันจะหนึบๆแต่ไม่ได้หนึบมากนะครับลักษณะมันจะเป็นแบบ คล้ายๆกับเวลาเรากินมันหวานญี่ปุ่นนะครับ เนื้อสัมผัสมันจะเป็นแบบนั้นเลยนะครับแต่ว่ามันจะมีความหวานมากกว่านะครับแล้วก็ มันจะแบบ อร่อยพอสมควรนะครับ นะ แต่ว่าความฉ่ำเนี่ยต้องบอกเลยว่าฉ่ำน้ำตาลถึงด้านในมากๆเลยนะครับ นะยังไงก็ลองไปทำดูนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆที่ผมจะนำมามอบให้นะครับ